เมื่อกี้นี้เดี๋ยววันนี้เราจะทำงาน กับ
วาดรูป
การ์ตูนผลไม้หรือผักผลไม้ที่เหมือนกับเด็กๆดูเมื่อกี้เลยเป็นตัวอย่างนะคะ
ครูค่ะใช้กระดาษไหนหรอคะ
น่ารักไหม ใช้เป็นใครมีร้อยปอนด์ใช้ร้อยปอนด์ใครมี เอ สี่ ใช้ เอ สี่ หรือใครมีสมุดวาดภาพสามารถใช้ได้นะคะ
ที่สี่ ที่สอง
ใครที่มีสมุดวาดภาพเป็นของตัวเองเด็กๆสามารถวาดในสมุดวาดภาพได้เลยนะ
หรือว่าใน
เดี๋ยวเพื่อนกำลังเข้ามานะคะ
คุณครูคะใช้สี
วาดผักหรือผลไม้เหรอคะ
วันนี้ ใช่ค่ะวันนี้ใครจะใช้สีไม้หรือสีน้ำก็ได
คุณครูครับใช้สีอะไรครับ
้
สีไม้ ต้องขอใช้สีน้ำกดไปเอาสีน้ำกด
สีไม้หรือสีน้ำก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเด็กๆเลยใครอยากใช้สีแบบไหนอนุญาตให้ใช้ได้นะคะแต่ว่าวันนี้ต้องมีงานส่งครูนะโอเคไหม
สีไม้ อะไรอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวาดการ์ตูนกันเราจะมาวาดการ์ตูนผลไม้เหมือนที่เด็กๆดูไปเมื่อกี้เลย
ครูคะให้ใช้กระดาษแนวนอนใช่ไหมคะ
อ่ะแนวนอนค่ะแนวนอนโอเค อ่ะโอเค สัปดาห์ก่อนๆหน้านี้เราวาด
คุณครูคะเดี๋ยวขอไปขนสีมาก่อนค่ะ
โอเคค่ะโอเคอ่ะก่อนหน้านี้นะคะเราก็วาดการ์ตูนไปเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในหน้าคนใช่ไหมเราวาดการ์ตูนอยู่บน หน้าคนไปแล้วมีใครยังไม่ส่งงานคุณครูไหมเอ่ย มีใครยังไม่ส่งไหมจำได้ไหมเอ่ยอ่า มีหลายคนที่ยังไม่ส่งนะคะแล้วก็มีหลายคนที่ส่งมาแล้ว ใครที่ส่งมาแล้วคุณครูก็ให้คะแนนบางคนส่งส่งในชั่วโมงเนาะคุณครูก็ให้คะแนนไปแล้ว แต่ว่ามีหลายคนนะคะที่ยังไม่ได้ส่งงานนะคะ
นั่น
ส้มมีอะไรบ้างนะอ่ะขอมีตาใช่ไหม ขอตาลูกตาให้ส้มด้วยนะคะ
ครูครับ
ครับ
ขอวาดแตงโมได้ไหมครับ
อ่ะเด็กจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้คุณครูไม่ได้จำกัด
ครูคะเสร็จแล้วค่ะส่ง
โอเค
ได้เวลา
ขอ
วาดแตงโม
หน้าส้มด้วยนะคะขอหน้าส้มด้วยนะคะ
กูเอาปากด้วย
อ่าวาดปากเด็ก
เอาปากได้เหรอลูก
จะวาดแขนวาดขาใส่ก็ได้นะคะ
ดิ้ง โอเค ว่าเชอรี่ไม่ค่อยถนัด แต่ก็อยากว่าจะโชว์ฝีมือ แต่ก็ไม่สวยอยู่ดีหรอกเลย เป็นไง เออเรียนวิชาศิลปะ
อ่ะขอ ขอใบด้วยส้มขอใบด้วยมีใบส้มได้ไหม
หนูขอเป็นเชอรี่ น่ารักดีอ่ะ ไปซุป
อ่าใครจะเติมขาเติมแขนสามารถทำได้นะคะ โอเค
หลายลูก
ใครจะดูตัวอย่างอันไหนเอ่ย
มีเชอรี่ด้วยเชอรี่
อ่ะเชอรี่ตรงนี้นะคะเชอรี่ จะเป็นหน้าหลากอารมณ์หรือใครจะวาดผลไม้แล้วดูหน้าอารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มีหน้าบึ้ง ร้องไห้หรือว่าจะเป็นหน้ายิ้มก็ได
แตงโมแตงโม แตงโม
้ อย่างน้อยคนละสิบ
ต่อไปอะไรอ่ะ
สิบลูกนะคะอย่างน้อยคนละสิบลูกนะคะ
ล
จะเป็นผูลไม้อะไรก็ได้ครับ
ก หนูขอแถมให้คุณครูได้ไหมคะ
โอเคได้ค่ะยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ อ่าระหว่างเด็กๆทำงานเดี๋ยวครูขออนุญาตเช็คชื่อก่อนนะคะ
แตงโมของหนูทำไมมันเล็กจัง
นะคะเด็กๆไม่จำเป็นต้องเป็นผลไม้นะเด็กๆสามารถวาดผักก็ได้นะคะ
คือ
วาดผลไม้เพราะว่าว่า อย่างลิ้นจี่
อืมก็เขียนว่าดีใจ หนูก็เขียนว่าดีใจ
อ่า เหลือเวลาอีกสิบนาที
ครับ
อีกสิบนาที
อันนี้อะไร คุณครูคะเหลืออีกตัวเดียวหนูก็เสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ เสร็จแล้วบอกนะคะ
ก็เสร็จแล้วเนี่ย อารมณ์นี้ไม่สีเขียวๆ
ไหน
อารมณ์ กัน อารมณ์อะไร ไม่ได้เพราะว่ามัน อารมณ์อะไรเลย
ทำไปเลยอยาก
ไม่ได้
ได้
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
แม่บอกให้ทำ
โอเคคุณครูขอดูหน่อยนะครับขอดูหน่อยครับโชว์งานเลยโชว์งานเลยลูก
เป็นแบบนี้
โอ้โห น่ารักจังเลยโอเค
ครับเสร็จแล้วครับวาดครบ
บุญยวัฒน์นะครับเดี๋ยวนะคะ
ครูครับ เสร็จแล้วครับ
บุญยวัฒน์
วาดครบห้าลูกแล้วครับระบายสีเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวนะคะบุญยวัฒน์ออกนอกห้องได้ครับ
อารมณ์
แกล้ง
บุญยวัฒน์ครบแล้วอ่ะพุทธิพัฒน์พุทธิพัฒน์โชว์ลูกพุทธิพัฒน์โชว์เลย
แค่ครับ
ว้าวใช้สีน้ำอ่ะพุทธิพัฒน์โอเคพุทธิพัฒน์ออกนอกห้องได้ครับ
ผมใช้สีไม้ครับ
ก่อนครับ
ครูครับผมเสร็จแล้วครับ
อ่ะทีละคนนะคะอ่ะใครก่อนเอ่ย
ล้อยังไม่เอาเลย
ผมครับ ผมเสร็จคนแรกครับ
อ่ะธนกรศรีสวัยอ่ะโชว์เลยลูกโชว์เลยครับ
ไอชีพ
ยกเลย ยกขึ้นก็
โอ้โห โอเคธนกรศรีสวัย
ผม
โอเค
พอแล้วนะครับ
ธนกรออกนอกห้องได้ครับ เสร็จแล้วครับ โอเค อ่ะ ใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปผลงานเอาไว้ในอัลบั้มของตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวครูตามไปเช็คให้นะคะ ทำ